สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี สวัสดีลูกค้าที่รักทุกท่านนะครับ วันนี้เอารถสวยๆมาให้ดูอีกเช่นเคยนะครับ ก็ใครหารถแทรกเตอร์ใช้งานนะครับอ่าช่วงนี้ก็มีทั้งคูโบต้าทั้งยันมาจอห์นเดียร์นิวฮอลแลนด์นะครับ มีครบทุกยี่ห้อนะครับอ่ะใครที่เป็นสาวกนิวฮอลแลนด์นะครับ วันนี้ก็มี ที ที สามจุดสี่ศูนย์ นะครับ ที ที สามจุดสี่ศูนย์ ครับ มีล้อดำดุมแดงนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าเก็บสีให้ดูสวยงามนะครับ แล้วก็แบบล้อขาวดุมดำนะครับ ก็เป็นสีปกติเขานะครับอ่ะใครมองหาอยู่นะครับ สภาพเกรด เอ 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 เลยนะครับ สวยงามทั้งอ่าสองคันนะครับอ่าราคานะครับ สี่แสนเจ็ดหมื่น บาท แล้วก็ สี่แสนห้าหมื่น บาทนะครับสองคันต่างกันยังไง <laughs> จริงๆสภาพใกล้เคียงกันนะครับ ต่างที่ต้นทุนต่างที่ต้นทุนตอนซื้อเข้ามานะครับ ก็เลยขายต่างกัน สองหมื่น นะครับ ใครมองหาอยู่นะครับอ่ะมีส่วนลดพิเศษให้ ลดมากลดน้อยโทรมาเลยนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ หก สี่ สี่ สาม ศูนย์ นะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ หก สี่ สี่ สาม ศูนย์ นะครับ มีส่วนลดให้นะครับ อ่ะรถสองคันนี้สภาพดีมากๆนะครับ ยางสวยสี่เส้นอ่าชั่วโมงงาน สี่ร้อย แล้วก็ หนึ่งพัน ชั่วโมงงาน สภาพดีใกล้เคียงกันนะครับ เป็นรถที่เดิมนะครับ สีเดิมทั้งสองคัน ยางสวยทั้งสองคันนะครับ ใครมองหาไปใช้งานนะครับอ่าเป็นขนาด สี่สิบ แรงนะครับ สี่สิบ แรง <laughs> แต่ตัวเบิ่มเฮิมนะครับ ใหญ่กว่าคูโบต้า ห้าสิบ แรง ใหญ่กว่ายันมาห้าสิบเอ็ด แรงอ่ะอันนี้คูอ่าคูโบต้า สี่สิบ แรงอ่าล้อหลังขอบ ยี่สิบสี่ อ่าอันนี้ล้อหลังขอบ ยี่สิบแปด โอ้คนละขนาดเลยนะครับ อันนี้ล้อหน้าขอบ สิบหก นะครับ นิวฮอลแลนด์ขอบอะไร โอ้ขอบ ยี่สิบสี่ เลยนะครับอ่ะคนละไซส์นะครับ ตัวก็ใหญ่นะครับใครมองหารถเล็กสเปคใหญ่นะครับ รถเล็กสเปคใหญ่ ราคาก็ยังเป็นราคารถเล็กนะครับอ่าสี่แสน เอ็กซ์ เอ็กซ์ สี่แสน เอ็กซ์ เอ็กซ์ อ่าไม่บอกราคาที่จะขายนะครับอ่าเผื่อลูกค้าอยากต่อเราก็จะขายให้นะครับอ่ะเผื่อลูกค้าอยากต่อเราก็จะขายให้ครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ หก สี่ สี่ สาม ศูนย์ นะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ หก สี่ สี่ สาม ศูนย์ นะครับอ่าหลังจากตัว สี่สิบ แรงก็จะมีตัว ที ที สองจุดห้าศูนย์ นะครับ สองร้อยเจ็ดสิบ ชั่วโมงงานนะครับ คันนี้ก็สวยงามมากๆเลยนะครับ สี่แสน เอ็กซ์ เอ็กซ์ เหมือนกันนะครับ สี่แสน เอ็กซ์ เอ็กซ์ เหมือนกัน New Holland หนึ่ง สอง สาม สี่ คันครับ สี่กับหกสิบห้า แรง ต้องการไซส์ที่ใหญ่ขึ้นมานะครับอ่าใหญ่ขึ้นมาก็เป็นคันนี้เลย ที ที สี่จุดหกห้า ขนาด หกสิบห้า แรงตัวใหญ่นะครับ เป็นรถปี หกเจ็ด เหมือนกัน ชั่วโมงงานก็อยู่ที่ หกร้อย กว่าชั่วโมงงาน ราคาอยู่ที่ หกแสน เอ็กซ์ เอ็กซ์ <laughs> โอ้ยวันนี้มีแต่ เอ็กซ์ เอ็กซ์ <laughs> ก็สนใจนะครับ ก็เข้ามาเลือกกันนะครับ เป็นรถราคาประหยัดนะครับ อ่า อ่า ในสภาพที่ค่อนข้างใหม่ อ่ะ ลูกค้าบอกเงิน สี่แสน ห้าแสน จะหาที่ไหนมาซื้อ อ่ะ จัดไป ราคาประหยัดมากๆ แสนสี่หมื่นห้าพันบาท แสนสี่หมื่นห้าพันบาท อ่า สี่สิบห้าแรงยันมานะครับ หนึ่ง สอง สาม มีสามคันนะครับ สภาพดีอยู่นะครับ เครื่องดีเกียร์ดีนะครับ ปกตินะครับ ควันไม่ขาวนะครับ ใครสนใจก็มาเลือกเอา อ่ะ คลิปอ้อยอีกหนึ่งคันนะครับ ราคาก็จะต่างจากเพื่อนหน่อย เพราะชุดคลิปอ้อยยี่ห้อ ซี เอ็กซ์ นะครับ อ่า พร้อมรถแทรกเตอร์นะครับ คันนี้อยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่น บาทนะครับ ใครมองหาไปคีบอ้อยอยู่ไม่ต้องลงทุนเยอะนะครับ อ่า คันนี้ไปไปจอด อ่า คีบไม้ย่าง คีบอะไรคุ้มค่ามากเลยนะครับ อ่า ไม่ต้องลงทุนเยอะครับ ไม่ต้องซื้อคันแพงนะครับ อ่ะ คันไหนต่อ อ่า ยันมานะครับ ยันมาคันนี้ อ่า จริงๆแล้วยันมาคันนี้คือตัวใหม่ล่าสุดนะครับ เป็น วาย เอ็ม ห้าหนึ่ง เอ นะครับ อ่า คันนี้อยู่ที่ อ่า ไม่บอกราคาดีกว่า <laughs> ฟรีดาว อ่ะ ฟรีดาวดีกว่านะครับ ลูกค้าที่ซื้อยันมานะครับ ก็จะชอบราคาประหยัดครับ คันนี้จะราคาแพงหน่อยครับ ห้าแสนห้าหมื่น บาทนะครับ อยู่ที่ฟรีดาว แต่ถ้าอยากได้ราคาที่ประหยัดมากๆนะครับ ประหยัดมากๆนะครับ แล้วก็ยังฟรีดาวได้นะครับ ก็มามองที่ สามสิบเก้า แรงและ ห้าสิบเอ็ด แรง สามสิบเก้า แรงและ ห้าสิบเอ็ด แรงนะครับ ราคาเริ่มต้นที่ สามแสนห้าหมื่น บาทนะครับ ฟรีดาวนะครับ สามแสนห้าหมื่น บาท ฟรีดาว แล้วก็ สามสิบเก้า แรงนี่ สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน ฟรีดาวนะครับ อ่ะ คันนี้ก็ ห้าสิบเอ็ด แรง คันนี้สวยเลยนะครับ ยางสวยนะครับ อันนี้ก็ อ่า ฟรีดาวนะครับ อยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่น บาทนะครับ ยางหลังอาจจะสึกหน่อยนะครับ เป็นรถงานไร่ แต่คันที่ยางไม่สึกก็มีนะครับ นี่ อ่า สามแสนเก้า สามแสนเจ็ด อ่า เดี๋ยวเดินดูราคาให้เลยนะครับ อันนี้ก็ สามแสนเก้า นะครับ คันนี้ สามแสนห้า นะครับ อ่า มีครบทุกราคานะครับ หรือจะซื้อแบบเงินสดขอราคาพิเศษนะครับ แจ้งมา เดี๋ยวผมดูราคาพิเศษให้นะครับ ดูราคาพิเศษให้ อ่า จะรับราคาที่สอง อ่า สามแสนต้นๆนะครับ อ่า หรือว่า สามแสนกลางๆ สามแสนปลายๆ อ่ะ มีให้ดูราคาพิเศษให้ทุกคันนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ หก สี่ สี่ สาม ศูนย์ นะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ หก สี่ สี่ สาม ศูนย์ นะครับ อ่ะ สำหรับ เอฟ ซี ที่จะซื้อเงินผ่อนคูโบต้าก็มีให้เลือกนะครับ ซื้อเงินสดก็มีให้เลือกนะครับ อ่ะ สนใจคันไหนก็โทรมานะครับ วันนี้ก็รีวิวให้ดูคร่าวๆทุกวันนะครับ <laughs> รีวิวให้ดูคร่าวๆทุกวันนะครับ สนใจคันไหนก็โทรมานะครับ อ่า แทรกเตอร์มือสองเยอะที่สุดในจังหวัดเลย อ่ะ ซื้อสดซื้อผ่อนก็ อ่ะ ทักทายเข้ามานะครับ วันนี้ก็จบคลิปแค่นี้นะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ขอบคุณลูกค้าที่ดูคลิปนะครับ สนใจอุดหนุนรุ่นไหนก็โทรมานะครับ สวัสดีครับ